นิทานอีสปเรื่องหมากับเงา ในวันที่ท้องฟ้าสดใส มีเจ้าหมาตัวหนึ่ง มันเพิ่งมาจากตลาดสด มันยิ้มอย่างมีความสุข ดีใจเป็นที่สุด ที่มันสามารถขโมยเนื้อชิ้นงามมาจากแผงขายเนื้อได้ ในขณะที่คนขายนั้นกำลังเผลอ เจ้าหมาเดินคาบเนื้อมาอย่างสบายใจ หวังจะหาที่สงบเงียบสักแห่ง ก่อนจะกินเนื้อที่ได้มาอย่างอร่อย มันได้เดินมาหยุดอยู่ที่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำเล็กๆ หวังจะข้ามไปยังอีกฝั่ง บริเวณนี้มีน้ำนิ่งมาก จนสังเกตเห็นว่ามีเงาตัวอะไรในน้ำ ดูแล้วก็คล้ายๆตัวของมันเอง มีหู มีสี่ขา มีหาง และลำตัวขนาดเท่ากับตัวมันเลย เจ้าหมามองแล้วมองอีก กับเงาในน้ำนั้น แต่มันก็ไม่เฉลียวใจคิดเลยสักนิดว่า เงาในนั้น นั่นคือเงาของตัวมันเอง มันได้แต่จดจ้องไปที่เนื้อในปากเงาของหมาตัวที่อยู่ในน้ำ ก่อนจะคิดว่า ก้อนเนื้อนั้นใหญ่กว่าของตน ก้อนเนื้อนั้นมันช่างใหญ่กว่าที่ข้าคาบมาเสียอีก ข้าควรจะได้เนื้อก้อนนั้นมาเป็นของข้า มันคงจะทำให้ข้าอิ่มไปได้หลายวันเลยทีเดียว เจ้าหมาได้อ้าปากขึ้น เพื่อหวังจะคาบเนื้อก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าที่ตนเองมี ทันใดนั้น ก้อนเนื้อของเจ้าหมาตกลงไปในน้ำ มันสังเกตได้ว่า พอเนื้อในปากของมันหลุดไป เนื้อของเจ้าหมาในน้ำก็หายไปเช่นกัน เจ้าหมาวิ่งไปมาด้วยความเสียดาย มองหาก้อนเนื้อของตนเอง แต่แล้วก็หมดหวัง เพราะมันได้จมหายลับไปแล้ว พร้อมๆกับเงาในน้ำนั่นเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมาก ลาภย่อมหาย การที่ไม่พอใจกับสิ่งที่ตนเองมี สักวันมันก็จะหายไป